สวัสดีครับ คลิปนี้มาเล่นเกม Arena Breakout นะครับ กับ realme GT Neo ห้า SE นะครับ เครื่องนี้เลยนะ ก็จะเล่นกับพัดลมระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับผม ผมใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ เป็นตัวไคโอโฟนนะครับ นี่ครับ เวลาติดก็ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยก็ถ้าจะติดทับตัวกล้องไปเลยเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะเป็นรอยนะ ก็ติดประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ได้เซตของเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบสายด้วยนะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ ไม่รู้ว่าของหมดหรือยังนะครับตอนนี้อ่ะโอเคครับ ผมก็ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูที่การตั้งค่ากันก่อนนะครับ คือการตั้งค่านี้นะครับ เราไม่สามารถอัดหน้าจอได้นะ พออัดหน้าจอเนี่ยมันเด้งไปที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ อยู่ๆมันก็เด้งไปที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ พอมันเด้งไป หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย เอฟ พี เอส มันก็เด้งไป หกสิบ เอฟ พี เอส นี่ครับ อุณหภูมิก็ สามสิบห้า องศานะครับ เป็นอุณหภูมิที่โอเคดีนะ ในเกมเนี่ยผมเปิดตามนี้เลยนะครับ เปิดตรงนี้ด้วย นี่ปิดไม่ให้มันอันนี้นะครับ เด้งออกนะ ตรงนี้ก็ เปิดเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เปิดตรงนี้ด้วยครับ อ่ะ เนี่ยครับ frame rate ก็ หนึ่งร้อยสิบ เฟรมนะครับ อ้าว อันนี้ไม่มี scope เลยนะเนี่ย โอ้ ของหมดตัวเลย นี่ครับ ร้อยยี่ลื่นๆเลยนะ อันนี้คือเราต้องทำยังไงอ่ะ ต้องหนีออกจากที่นี่ใช่ไหม ของมีแต่ปืนพกนะเนี่ย อุ๊ย มันยิงโดนไหมอ่ะ หรืออยู่ไกลไปอ่ะ นี่ครับ ไจโรสโคปนะครับ อันนี้ใช้งานได้ดีเลยนะ ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะ ไจโรสโคปเนี่ย สำหรับรุ่นที่ราคา หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะครับ สบายๆแน่นอน นี่โอเค ไปแล้วกัน ระยะทางก็ไม่ค่อยไกลนะครับ อ่ะ ลองวัดอุณหภูมิให้ดูสักนิดนึงนะ นี่ครับ สามสิบเก้า นะครับ ถ้าไม่ใส่พัดลมเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบสาม นะครับ จากที่ลองเล่นทีแรกนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมอัดเสร็จไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าเจอปัญหานิดหน่อยครับ ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะนี่ไง เจอคนละ อุ้ย โดนทีเดียวตายเลย นี่ครับผม มาเดินกันต่อ ถือว่าเล่นได้ลื่นเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ถ้ามี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาเนี่ย ก็สามารถเปิดได้นะครับ เพราะว่าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้ เป็นข้อดีเลยนะ แต่ก็เปิดไปก็น่าจะกินแบตมากยิ่งขึ้นนะครับ เฮ้ย เราเจอแล้ว จะโดนไหมฮะอ้าว หมด ทางออกอยู่ค่อนข้างไกลเลยนะครับ อันนี้ ไป เราไปทางออกกันดีกว่า ไม่รู้จะเดินถึงหรือเปล่านะ นี่ครับ มีบางช่วงนะครับเนี่ย เอ ฟ พี เอส ลงมา หกสิบ นะ เมื่อกี้ผมก็ลืมเปิดดูนะครับ อ่า มันลงมา หกสิบ เนี่ย วิธีแก้ก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ปรับไป เก้าสิบ ปึ๊บ แล้วก็ปรับใหม่นะครับ มันก็เด้งขึ้นมาใหม่แล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นที่ตัวเกมนะครับ เพราะว่า Poco เอฟ ห้า ก็เป็นนะครับ ก็เวลามันลดก็ต้องคอยมาปรับนะ เฮ้ย ผมเจอละ นี่ไง นี่ไง โดนไปสี่นัดร่วง คนหรือเปล่า ขอของหน่อยเถอะ อ่ะตอนนี้นะครับเราก็ถอนกำลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชนะสักทีนะ หลังจากแพ้มาหลายตาเลยนะครับ ก็อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช้พัดลมเนี่ยอาจจะไปแตะประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศานะ ถือว่าลดอุณหภูมิได้เยอะเลยนะครับ กับการใช้พัดลมนะครับ คู่กับ Realme นะ เพราะว่าตัวเครื่องมันเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะซื้อเครื่องนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ สามารถไปซื้อได้ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้นะครับ จะมีลดราคานะที่ Lazada เลยนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะ แล้วก็ Lazada เนี่ยมีแจกโค้ดส่งฟรีนะครับ ทุกวันเลยนะครับ สิบ ล้านใบนะครับ ก็สามารถไปกดเก็บกันได้เลยนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พัดลมตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ย ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สายชาร์จมีจอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เบซิอุสนะครับ เป็นสายถักนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ถ้าใช้พัดลมนะถ้าไม่ใช้พัดลมเนี่ยก็อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ อันนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับ